ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกทำเอามิลานลุกเป็นไฟบินร่วมงานมิลานแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบสอง ร่วมเฟรมคู่กับยูคยอม GOT7 ลุคนี้ใบเฟิร์นสวยจึ้งโกอินเตอร์สุด ความสวยสร้างเรื่องไม่หยุดล่าสุด ยี่สิบสอง กันยายน ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นักแสดงสาวชื่อดังได้เดินทางไปร่วมงานแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบสอง ที่มิลาน โดยสาวใบเฟิร์นก็ได้โพสต์ภาพแจกความสวยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ฉบับสาวแซ่บตาปรือสุดเซ็กซี่ใบเฟิร์นมาในลุคสาวผมตรงพร้อมกับชุดสีดำมีเสื้อคลุม เผยให้เห็นถึงความสะพรั่งเปิดเนินอกนิดๆ หน้าท้องหน่อยๆ พอให้เห็นใจสั่น ถูกใจแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างประเทศ นอกจากภาพเดี่ยวของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ทำเอาแฟนคลับแตกตื่นแล้ว ยังมีภาพของสาวใบเฟิร์นนั่งร่วมเฟรม อิงไหล่กับยูคยอม GOT7 ซุปตาเกาหลีชื่อดังอีกด้วย ทั้งสวยทั้งหล่อแบบนี้เคมีเข้ากันสุดถ้าถามว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่งานมิลานแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบสอง สวยแตกแตนขนาดไหนก็วัดได้จากแฮชแท็กใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่พุ่งทะยานติดเทรนด์ประเทศไทยทันทีที่เธอลงรูป สวยจริงไม่ต้องพูดเยอะจริงไหมคะ